ดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ มือไปขาไม่ไปบอก
ใช่ครับ
เดี๋ยวคืนนี้เอาขาไปก่อน
อยู่บ้าน
อย่าฝันลงเล่นลำนะ
ถ้ามือไปก็ใจอยู่ที่มือ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ อย่าลำอย่าฝันได้ลำนะ
ไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกครับเป็นเหมือนกัน
อ้าว
ทุกคนนั่นแหละ
หลับก็ลำไปด้วย หลับก็ฝันลำไปด้วย จะได้เก่ง
เหมือนจะเป็นพอยกมือหนึ่งสองสามสี่ใครก็พูดได้ใช่ไหมแต่พอยกมือปุ๊บเฮ้ยขาไปไหนวะเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
จริงครับจริง
พอยกขาปุ๊บ
ยังไม่เคยเห็น
เขาได้บอกเอวอ่อนหน่อยเอวหน่อยเอวหน่อยใช้เอวหน่อย
คุณอนุวัฒน์ยังไม่เคยเห็นคุณอนุวัฒน์ลำเลยสักรอบเลยนะ
แล้ว
อ้าวลำตอนไหน
นู้นตั้งแต่หมื่น sub นนครับ
อ้าว
นาน
ปีที่แล้วครับ
นั้นพรุ่งนี้ก็ไปลำพร้อมกับคุณดาบเลย
ผมบอกไว้แล้วว่าแสน sub
อ๋อ
อะไรจะแสนจะได้เผื่อจะได้เร็วๆหน่อย
กี่แสนละ
30,000จะมี30,000นี้นะครับยังขาด30,000
เอาลำครึ่งแสนก่อนก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาลูกๆหลานๆมาด้วย
อนุวัฒน์ลำด้วย
แสนหนึ่ง
พี่อนุวัฒน์ FC บอกว่าชวนพี่อนุวัฒน์ลำด้วย
พรุ่งนี้เหรอ
เออ
ครูไปรำ
อ๋อครูไปรำเหรอโอเค
จะไปดูครูรำไหมครับ จะไปดูครูรำไหม
ไปด้วยไปด้วยหนูไปด้วย
อ้าวมาแล้วลอตเตอรี่
หนูก็อยู่ด้วยนะ
ครับกดให้แล้วเด้อวิลาสนีขอบคุณนะครับ
วันนี้มีลำอยู่
นะครับขอดูไปก่อนนะครับ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ติดตามจากฝรั่งเศส พี่มาดามต่างประเทศถ้าพา
คุยสลาเป็นคนเข้ากับคนได้ดีมากเลยเพื่อนมาดันให้ขอบคุณครับผม
ตามท้องเรื่องนะ
เอามีรำนะครับก็จะมีรำไปดูได้นะครับดูจริงๆครับ
ไปดูลำ
เดี๋ยวเราไปตึ้ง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 ในห้องต่อดีไหม
ใช่
ไปเต้นในห้อง
ซ้อมต่อกันที่ห้อง
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูลำของจริงกันเนาะ
ไปดูลำลานพญานาค
นี่ก็ไปดูลำ
เดี๋ยวไปดู
ฝากช่องด้วยนะคะพี่หลวง
ฝากช่องสาวปางด้วยนะครับที่พี่หลวงมาไกล
ฝากช่องแม่ดากกอกด้วยนะคะ
สาวปางและก็แม่ดานะครับ
แม่ดากกอกค่ะ
แม่ดามาเข้ากล้องหน่อยครับใกล้ๆหน่อยนี่แม่ดานะแม่ดาก็คือมือประสานเรื่อง
สวัสดีค่ะแม่ดา
เรื่องที่พี่หลวงมาดำเนินการวันนี้นะ เราก็ใช้พึ่งพานางเอกนะไปด้วยนะ เราเอาน้องแคทเด่นไปก่อน
ดูว่าทีมเราแล้วกัน
ว่าทีมเรานะครับ ว่าทีม
เราทำงานเป็นทีมนะครับ
เราทำงานเป็นทีม ถ้าจะส่งแต่สองคนนี้ไปเข้าในการปัง ส่งสองคนนี้จบครับอะไรเกิดครับ ได้ความบันเทิงได้ความบันเทิงก็เจ็บคอคอแห้งคอแห้งเลยนะครับ ก็ พรุ่งนี้นะฝากติดตาม ฝนก็ยัง ตกอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนนะบ้านกกอกนะครับ
คุณหลวงก็ไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ ไปดูลำต่อที่กกอกนะคะ สวัสดี
จริงๆนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะตกนะคะ ดู ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะ น้องๆก็จะซ้อมรำค่ะ สวัสดีค่ะ